Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it too.
สวัสดีคนมาดูนะจ๊ะ <laughs> คิดอะไรมาก วันนี้อยู่กับเกม Polarity ตอนที่ซื้อน่าจะประมาณห้าบาท มั้งห้าบาทจุดสิบหกบาท ช่วงลดราคาเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดนะ คือกูไม่ใช้จอยอะประเด็น อ๋อ เปลี่ยน โอเค มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเออคุณก้องเราบอกว่าเล่นยาก ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะจ๊ะ เพิ่งมาเล่น อย่างก็ มันคล้ายๆแนว Portal อะง่ายๆ <laughs> รู้สึกว่ามันคล้ายมาก คล้ายมาก เฮ้ยกูกูอือ spacebar มึงไม่ต้องสั่น เออเมื่อกี้เห็นตัวหน้าใช่ไหมคีย์บอร์ดชัดๆทำไมกูไม่ดูวะแป๊บนึง อือหือเห็นกูเป็นตัวสีแดง โอเค <coughs> เช่น โอเค คลิกซ้าย คลิกขวา โอเคครับ เห็นเถอะ ทำไมเมาส์แม่งชอบ spin ไปข้างบนวะ คลิกซ้ายคลิกขวา โอเคครับ วิ่งได้ปะไอ้เฮียวิ่งได้ โอ้โห สุดยอด กด shift แง้มเบส อ่า เปลี่ยนสีแดง ถ้าชัวร์ไม่รู้เรื่อง วู้ฮู้ มองซ้าย พอลาวิธีใช่ไหม อ่าอ่าอ่าโอเค ไม่ได้อ่าน โทษที <laughs> ไม่รู้ อ่า โอเค เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ฟึบ ฟึบนั่น ไม่ได้ ไม่ได้ เล่นเล่นไปเถอะ วันนี้ก็มาอัดนิดหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอก คือ channel เดี๋ยวมันแบบว่างเกินอะไรประมาณ เนี้ย เออ คือว่า X คลิกขวา เอ้ย ลืมชิป เอส <laughs> achievement ขึ้นคือกูต้องตายใช่ไหมอืม เมื่อกี้ให้มันทำอะไรวะ เมื่อกี้ให้มันทำอะไรวะแป๊บนึง เอ้า อ๋อ ไอ้เหี้ย โทษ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 คำพูดใดมาจากใด โอเคโอเคโอเคอ๋อ กูเข้าใจเด็ดขาดแล้วครับ แป๊บหนึ่ง กลับก่อน กลับก่อน คืองงนั่นแหละไอ้กล้องน่าจะไม่ผ่านตรงนี้แล้วมั้ง ถ้าไม่รู้นะ ฮะ อะไรวะ เป็นสีได้ปะ เป็นสีได้ปะ อือหือ แค่นี้ก็ยังตายแหมน้ำภาษาอะไรกูอยากถามมันทำอะไร ให้กูทำยัง เอ้ยเอ้ยกูเข้าใจแล้วแม่งป่าได้ไอ้ห่า ไม่ได้อ่านโอเคได้อยู่ ขออภัยถ้าเสียงดังไปหน่อยเพราะว่า แถวบ้านเสียงดังนิดหน่อยก็แบบอากาศมันร้อนอ่ะเปิดพัดลมนะวันนี้แอร์ไม่เปิดนะครับแหม โอเคผ่านด่านแรกแล้วใช่ไหม นิกไปเลย ไม่รู้เล่นเรื่อยๆอ่ะ มากินอาทิตย์ก็ไม่ทราบเพราะว่า เหยียง What's What's your name คือให้กูทำอะไร หืมอืมไปก่อนนะ อ่า โอเคเหรอ on off อันเนี้ยมันเป็นเหมือนเดิม เล่นแนว Portal เสียงมันจะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะแป๊บนึง ไอ้ห่ากดอ่าช่างแม่งอะ มันไม่ให้แก้ในเนี้ยช่างแม่งอะ เสียงติดลิขสิทธิ์ ก็ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว เฮ้ย เสียงติดลิขสิทธิ์เปล่ากูอยากถามไว้ได้แหละแหม่เกมฮาเนี่ยแหม่ปรับ option ไม่ได้ก็แล้วเสือกไปกดตัวนี้นะ replay เซ็งเป็ด เฮ้ยวู้ฮู้ มันแบบคล้ายแนว Portal มากนี่คือสีฟ้า แย่ ไอ ตกใจ เหมือนหยิบของมัน Portal แต่ Portal มันต้องกด E เว้ย แป๊บนึงแป๊บนึง นั่นไงกูว่าแหละ เคเคเค อ๋อถือได้โอเคโอเคโอเค เยี่ยมเบส ผ่านแล้วเหรอ ไม่เอา <laughs> กูเอาไปด้วยได้ไหม อะไร What What คือ เมื่อกี้ติดเฮียอะไรวะแป๊บนึงเมื่อกี้ติดเฮียอะไรวะ โอเค แค่เรื่อยๆจ้าตัดต่อช่วงไหนตัดได้คือตัดตก กลับมาเฮ้ยกลับมา กดรีได้ไหมอ่ะรีรีรีแม่ง เฟล มันน่าเล่นเลย ลืมลืม ลืมจ้ะ มาไปก่อนโอเค โอเค Disassemble ไป กดไปก่อน ไปกดนั่นก่อน กดนั่นก่อนน่า โอเค นะฮะ กูทำมันคืออะไร วู้ฮู้ คือมันเกมแบบง่ายๆนะ เล่นแบบ อืมอ๋อสีแดงอยู่นู่น ผ่านง่ายไปไหมฮัลโหล แล้วเพื่อนกูบอกเล่นยาก กูก็ไม่เข้าใจ <laughs> ให้กูบอกเล่นยาก กูก็ไม่เข้าใจ ไม่เก็บสีเขียวเลย ช่างแม่งช่าง เล่นไปเถอะ เออฮัลโหล คือ อืม ฝั่งนู้นกดได้ปะ ไม่ได้ด้วย เออ มันกดได้นี่ ที่เหลือก็ มึงจะเดินไปยังไง ก็แค่นั้นแหละ เอ้ย มึงจะตกอะไรบ่อยจังวี อ๋อสีฟ้า กูลืมคิด ผ่านได้ป่าวะ ดูดิ กดส้นตีนมาก โอเค ปีนได้ปะ ปีนขึ้นได้เนี่ยกูงงแล้วนะ อืม ฝั่งโน้นไม่มีให้กดหรอ ต้องมีดิ อ่ะเพิ่งสังเกตนะ แป๊บนึง หมุนดิ หมุนดิตัวเธอ ก็แค่นี้แหละ เอ้ย อือหือ เกือบเป็นสีไม่ทัน <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าสังเกต เดิน ไอ้ห่า ดูดูดู ติด ต้อง ต้องกดกระโดดก่อน ถึงผ่าน เออ สุดยอด นี่ชอบกดที่เอ้ย โอ้โหแม่งได้ด้วยนะ เอากลับได้เลย เยี่ยม ถ้าจะให้ผ่าน ก็ต้องอย่างนี้ โอเค อ๋อ ที่เอา สีนี้ ไปเลย โอเค เอ้ย เฮ้ย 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 ยังอันนึงอยู่ไหน ช่างเตอะ ไม่รู้ว่าผ่านๆไปแม่ได้เลยแต่ถ้าเสียงลำเข้าขออภัยท่านผู้ชมด้วยกัน มาอัดซะมั่งแหมหายหน้าหายตาเป็นเดือน แม่ว่าตัวเองแป๊บ <laughs> ว่าตัวเองแป๊บ What the fuck What the fuck คำฮิตเนี่ย เข้าใจละ เฮ้ย แป๊บนึง สายเหรอ อ๋อ มา ฟู เข้าเข้าเข้า เอออย่างนี้สิเพื่อน ไอหาเล่นชุดบาสครับชุดบาสครับโอ้โหไม่ใช่ละครับ ชุดบาสเอ้ยเข้าไอ้ชิเอ้ยอย่าอย่า What What is your name What เฮ้ย หายหายเหรอ เฮ้ย โอ้โหลีแป๊บ หายเหรอ โอเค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  อืม อืม อืมลง ลงเหรอลงเหรอไม่เอาไม่เอาดิ ไอ้ห่าทำไมแม่ง อ่าเข้าโอเค เร็วๆได้ผ่านทั้งสิไม่ผ่านอะโดนข้างหน้าแล้วไม่ให้ไม่มีตอนแน่ๆอืมไปทางนี้กัน ไม่ได้หรอ เฮ้ย โทษทีเสียงดังไปหน่อย <laughs> ดีซิสลีดี ซิสลีดี วู้ฮู้ อืม อยู่กับพี่เนี่ย What the fuck What the เอ้ยเอ้ยเอ้ย what what เออ what แล้วกูก็ไม่เข้าใจนะ ให้ไปทางนู้น แล้วแม่งจะไปยังไง อาชีพเมนขึ้น เออ อ๋อเล่นทิกเดิมใช่ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเว้ยเอ้ย กูตายปั๊บ เอ้ยตายแม่งยัง ลี <laughs> โอ้ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง อย่าทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลยเอ้ยอย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำเอ้ยอย่าทำจำไว้นะครับกดรีเรื่อยๆครับไม่มี save ให้เลยแบบอืม โอเคใช้ของสมองกูโดดตรงนี้ได้ไหม ใช่ ใครคลา ใครคลา เยี่ยมเบส That is that is ไม่เก็บแล้วไปเร็วไม่เอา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 เย้ไปเร็วเว้ย see you แม่งเก็บได้แค่เดียวโอ้โคตรคุ้มเลยแม่งก็น่ากลัวไปเนี่ยบางที เฮ้ยกูเปิดไมค์ปะเออเปิดดิ <laughs> แม่งเริ่มเริ่มหลอนโอเค สีเขียวเหรออย่าบอกนะว่า ใช่ใช่ไหม เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงอย่างงี้อืมอย่าบอกเฮ้ยโชคดีมีใช้ไปครึ่งเลย อ่ะกูให้มึงไปเลยอืม ที่เหลือดูกูเดินไป ซ้ายหรือขวาดี ไปนี่กันนะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนลี อ้าว ไม่แน่ใจหรอก แหมมันเหมือนยากนะ แต่ก็แบบหนุกหนุกแต่แล้วแล้วคนชอบอ่ะ <laughs> หนุกแต่ละคนชอบ ไปทางโน้นก็ได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงสีเขียวเหรอ เฮ้ย มึงทำไมมึงทำตัวอย่างนี้ทำไมมึงทำตัวอย่างนี้กูดู ไม่รู้ว่ากล่องสีเขียวนี่จะพังตอนที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ กล่องสีฟ้าเนี่ยแม่พวกกล่องสีเขียวซะ โอเคออฟทัน อ่าเข้าไปเลยอืมเข้าไปเลยอืมเข้าไป ขอให้เข้าขอให้ได้ ได้ใช่ไหม เปลี่ยนตัว โอเค สิบ ฮะ คือ ต้องให้ เอาออกมาด้วย อืมปัญหามึงนี่เยอะจริงๆ แป๊บนึงสีแดงเหรอ ไม่ใช่นี่นี่สีฟ้า สีแดงอยู่แถวนี้ดิ กูเกือบแล้วเกือบกดรีแล้วครับแหม่ไม่ได้เลย เล่นไมค์ครับ <laughs> เล่นไมค์ครับไปกระโดดชัดๆเลยครับ ฮะ อ๋อ ฟู โอเค ไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเห็น มอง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 ดีๆแล้วก็ลงไปเลยโอเค มึงลงให้แม่นแบบเข้าเป็นบาสเลยอย่างนี้ได้นะ บายบาย เฮ้ย แล้วก็โอเค โอเค เยี่ยมบิสผ่านแล้วแต่ค่อยตัดต่อตอนที่แบบไม่คุยอะไรแล้วกัน ทำไมวันนี้มันพูดมากจังวะ <laughs> ทำไมวันนี้มันพูดมากจังวะ อ่า อ่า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  อ่าอ่าแป๊บหนึ่งมีทางขึ้นทางนี้ให้กูขึ้นไหมฮัลโหล อ๋อทางมีขึ้น อืมครับ โอเค ไปก่อนเลย วู้ฮู้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะมันให้กูใส่ตรงไหนวะ ตรงนี้ตันเนี่ยถ้าไปอ่ะ ไปได้วะไม่อ่ะอย่างงั้นก็ไม่ไม่อยู่ชัวร์เลย แป๊บนึงนะหาก่อน ที่ใส่เหรอ อยู่ข้างบน อ๋อ ไปทางขวาซ้าย ไปซ้ายไม่ได้เหรอเอื้อ เอา แม่งเอาไม่บอก คนตีน ไอ้ฮีบหายเออไอ้ยิปเบสแมน สมาสไมลิง ไอ้ โอเค อี เอส ซี เลยครับแม่ แป๊บนึงนะ ด้านนี้ก็มี จะทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ได้เหรอ อ๋อเยิบ เยิบ ไอ้ฟุก ฟักเยน ฟักเย่ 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 What the fuck Come with me <laughs> Come with me เออมาเจ้าเอาไปได้เหลงเอาไปดังเรื่องแคนมันไทยวู้ฮู้โอเค ขอหน่อยขอหน่อยเออแค่นั้นแหละ แล้วก็ อืมมันทำยังไงก็แบบเอ้ยข้ามได้ เคลียร์เก็บก่อนโอเค ปึ้ม แล้วก็เอานี้เลย ให้อันอันหลังก่อนอันบนอันบนอันบน แบบ <laughs> เออคือ ว่า ใช่ไหม ใช่ไหม อืมใช่ใช่ไหม ไอ้ห่าเอ้ย เอ็ดคก เยี่ยม เฮ้ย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  ที่เหลือแม่งเดินเอาเองกันแม่ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใส่ทันเวลาเหรอ แป๊บนึงแหมแล้วเป็นพัดท่อแล้วครับ โอเควางไปกัน เอ้ยเลยอุ้ย เยี่ยม เอ้าก็ได้หนูเอ้า เฮ้ยเฮ้ยกูลงขวาดิแม่มันจะลงซ้ายอย่างเดียวเลยครับแม่แม่แม่อย่างเดียวเลยครับ โอเค ไปลงกลาง เฮ้ยอ่ะรอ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  อืม โอเค ขอให้ถึงแล้วกันแค่นี้นะ ไม่มีด้านนี้ ด้านนี้เลย ลอง พลาดคือจบ ไม่พลาดคือไม่จบ แล้วมึงจะพูดทำไมครับ เสียงมอไซค์ไม่มีปัญหาใช่ไหมเยี่ยมเบส ผ่านไปแล้ว อ่าเป็นสีแดง เป็นสีฟ้า เข้าไป เป็นสีฟ้าเข้าไป วางสีฟ้า กดสีเขียว ข้ามไปฝั่งนี้ขึ้นทางนี้ได้ได้เลยไหมเยี่ยม หึ อ๋อ เก็บแล้ว เดี๋ยวลองดูนะ ว่าถ้าเปลี่ยนสีแดง ถ้าจำไม่ผิดไอ้สีนี้มันแบบเดินได้ใช่ไหม เดี๋ยวตายวะแป๊บหนึ่ง <laughs> ลอง โอเค ติดติดครับโอเครู้เรื่องเยี่ยม สีฟ้าสีแดงสีแดง แป๊บหนึ่งนะ โอ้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 โอเคโอเค เออผ่านง่ายนะแล้วทำไมเพื่อนกูบอกเล่นยากวะแป๊บนึง ช่างมึงมาดูคลิปกูอ่าประมาณแบบประมาณแบบว่าผู้ชมทั้งหลายที่แบบเป็นเพื่อนสนิทกันประมาณแบบ พูดกูเพิ่งมึงได้อย่างเงี้ยอย่าอย่าพูดบ่อยมากจนอาจารย์เห็น <laughs> บอกแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแบบมีผู้ใหญ่อยู่ข้างกายก็อย่าพูดแบบหยาบเยอะ นะ แต่ตอนนี้ไม่มีผู้ปกครองไงเนี่ยตอนเนี้ยคือผู้ปกครองไปข้างนอกไงเนี่ยกล้ากล้ามามาเล่นเงี้ย อยู่อยู่เบื้องหลัง มึงมึง กลับแป๊บ <laughs> กลับแป๊บไม่ ขอให้แบบไม่ขออภัยทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้เสียงมอไซค์มั่งอ่าลม พัดมั่งคือไม่ได้เปิดแอร์ เปิดหน้าต่างกับพัดลมเนี่ยขออภัยด้วย ส่วนมากจะเปิดแอร์แต่วันนี้แอร์มันเสือก คอมคอมตรงคอมแอร์มันพังไงขออภัย คอมแอร์มันพังอ่ะ ไปเลยได้ปะ ไปเลยใช่ไหม โอเค หืม มันไส้กูรู้มึงมีแป้นขาวไงกูรู้เลย ไอ้ไงใช่ไหม นั่นไง อ่าสีแดง เอาไปด้วย เฮ้ยอย่าทำร้ายกันดี มึงอย่าทำร้ายกันสิเมื่อกี้ โอ้โห อย่าทำร้ายกันสิแม่ อ๋อเปลี่ยนสีแดงด้วยอ่ะ อย่านะอย่าล่วงนะไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแป๊บนะ กดรีก่อนนะ ขออภัยคิดได้แล้ว ทำไง ได้ได้ทีเดียวให้มันแบบผ่านๆไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปแง่ โอเค เอฟ พี เอส ตอนนี้แบบกราฟิกก็แบบใช้ได้นะเป็นแบบเป็น Roblox เหมือนเกมในเกมหนึ่งที่แบบ อินออกแนวอินดี้สดิดสดิดหน่อยเกมหาแล้วพี่ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ก็ อายุสิบแปดจ้าใครอยากมา cast เกมด้วยก็มาหรือใครอยากมาอยู่ในคลิปมั่งก็ มาเหอะ มาเหอะ อย่านะอย่าทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายกันเลย อย่าอยากกิ้งอยากกิ้งโอเคเนี่ยแหละที่กูต้องการครับ อืม โอเคนี่แหละที่ต้องการไม่ใช่อะไร แล้วก็ ข้างบนสีฟ้า โอ้เยี่ยมบิส หืม ทำหนึ่ง สีฟ้าข้างบนใช่อย่างที่ตูคิดใช่ไหม หรือคิดเอง แป๊บนึง ทำไมมันแบบงงๆจังวะ มันไปทางนี้ได้เหรอ กระโดดไม่ได้แน่ อืม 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 เยี่ยมเบส กูกลับไงรู้ <laughs> กูกลับไงรู้ กลับไงรถแล้วไง โอเคมันบอกให้กูเข้าข้างในใช่ปะ หืม นั่นนี่ เยี่ยมเบส โอ้เยี่ยมเบสเออ ฮะ อันนั้นนั่นคือการหลอกลวง หรือไม่ ผ่านเลยใช่ไหม เยี่ยม เยี่ยมเบสโอเค อ่านกี่นาทีนะไม่รู้อะปล่อยไป เอา ก็ต้องสองเอา โอเค จะบอกจบแล้วอะ แค่นี้เหรอแน่ใจ อืม กระดานที่เท่าไหร่ จบแล้วจริงอะ <laughs> แม่งง่ายนะ สาม โอ้โห คือ what the fuck ใช่ใช่ไหมเออโอเคเอาออก ก็มีอีกนี่หว่า แป๊บนึงนะ ขอดูดูเรื่อยๆก่อนเพราะว่าไม่เคยมาเล่นไง พวกนี้จะกลับไปเล่นแบบตั้งแต่จุดเริ่มต้นใช่ไหม ดูก่อน โอเค แล้วกลับ เวล อันนี้เหมือนกัน คล้ายๆกัน หืม โอ้โห คือ ต้องให้เก็บเพิ่ม อืม เรื่อง แล้วเนี่ย อ๋อ โอเค เข้าใจ อีกคนข้างล่างคือต้องมีคนมาโคออป อ๋อกูเป็นตัวงี้เหรอดูข้างข้างล่างนะครับมุมขวาล่าง กระโดดหยองหยองตัวสีแดงเข้าใจเดี๋ยวตัวนั้นสีฟ้าตรงนู้นข้างบนข้างบน โอเค เจอกันคลิปหน้ากันคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพ ขออภัยในที่นี้ด้วยโอเค see you ทุกท่านอย่าลืมกดไซค์เอ๊ะกด like and sub ด้วยกันกดไซค์อะไรโทษ <laughs> มันเจ้วู้ฮู้